สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสอนฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้จะพูดถึงฮวงจุ้ยดูนะ ความรู้ฮวงจุ้ยนะ เรียนได้ง่ายนี่เฉพาะชัยภูมินะ แบบนี้นะวันนี้ผมจะพูดถึง ก็คือเรียกว่าเหียงคงปัง เหียงคงปังแปลว่าอะไรครับ เป็นแบบนี้ ข้างล่างตรงนี้อาจจะเป็นที่จอดรถ ข้างล่างเนี่ย ตรงนี้ อาจจะเป็นโล่งๆคนเข้าออกอันนี้ได้ใช่ไหม สองฝั่งนี้ไม่มีกำแพงเข้าออกได้หรือจอดตรงนี้ได้ หรือบางทีจัดสวนได้ด้วย แต่ข้างบนตามอย่างนี้เป็นเตียงนอน แบบนี้ก็เรียกว่าเหียงคงปัง ก็คือว่าห้องนอนนะข้างล่างเป็นสิ่งที่โล่งๆ แสดงถึงว่า ความไม่มั่นคง คนที่นอนอยู่ที่นี่นะชีวิตจะไม่มั่นคงแล้วก็ไม่แข็งแรง ยังใช้กับที่ทำงานได้ ถ้าที่ทำงานตรงนี้เป็นโล่งๆ แต่ถ้ามีกำแพงอ่ะแก้ได้ ถ้าตรงนี้มีกำแพงทำให้ห้องขึ้นมาเนี่ยแก้ได้ ถ้ามีกำแพงขึ้นมาก็คือว่า ข้างล่างมันจะไม่โล่งๆแล้วอันนี้เป็นจุดที่แก้แต่บางคนนะเขา โครงสร้างของบ้านเขานะนี่มาสร้างขึ้นมาเพราะเป็นที่จอดรถแก้ไม่ได้ ถ้าแก้ไม่ได้เราก็ต้องไม่นอนที่นี่ เรียกว่าเหียงคงปัง